รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Yo, yo.
โรงงานกับชุมชน ต่างช่วยกันสร้างสรรค์ผลักดันให้เกิดสิ่งที่ดี รักระยอง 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 ความเจริญเข้ามา พึ่งพากันทุกที่ อยู่กันอย่างนี้พอดีพอเพียงรักระยอง รักระยอง รักระยอง มาช่วยกันสร้างความสุข ไม่ต้องพึ่งผู้อื่นคนไกล พึ่งพาตัวเองดีไหม พวกเราสุขใจ รักระยอง รักระยอง รักระยอง
Yo, yo. Yo, yo. Yo,
สวัสดีครับ ผมบิ๊กทองภูมินะครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ สยามยลระยองนะครับ วันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรคนเดียวครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าการที่เขาออกไปข้างนอกเนี่ยเพื่อที่จะไปหาสัตว์พวกปูม้านะครับเขาใช้กันยังไง เดี๋ยวเราตามผมมานะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไลน์มาจากไหน
คุณผู้ชมคะ สวัสดีค่ะจ้าจ๋าเองค่ะ
ทำไม
รายการนี้ยังมีพิธีกรสองคนเหมือนเดิม
เฮ้ยเขาปรับแล้ว
ไม่จริงเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จ้าจ๋าจะพาบิ๊กไปตามล่าหาความสุขแล้วเชื่อได้เลยว่าบิ๊กจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน แล้วก็ความสุขที่จ้าจ๋าว่านะคะ เป็นความสุขจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ายุงและเห็ด
คือ เดี๋ยวยุงไม่เห็นมีความสุขยังไง
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวจะพาไปดู
โอเค
นะคะ แล้ววันนี้ค่ะพิธีกรรับเชิญของจ้าจ๋าก็คือบิ๊กทองภูมิค่ะ เย้
นี่ไม่มีใครตบมือให้ผมเลยนะ
คุณผู้ชมเขาตบมืออยู่ที่บ้านแล้ว
เงียบ อ๋อมือบ้าน
อะ
โอเคผมว่าเข้าช่วงเลยดีกว่าไปกับช่วงนี้ครับ
ยนต์สุขที่ระยองค่ะ ไปเลย
มาช่วยกันสร้างความสุข ไม่ต้องพึ่งผู้อื่นคนไกล พึ่งพาตัวเองดีไหม พวกเราสุขใจ รักระยอง รักระยอง รักระยอง
เห็ดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ตามกอเนี่ยกอไผ่
ภารกิจแรกของเรานะคะ อยู่ที่บ้านตะกาดบนค่ะ คือการ
ก็หาเห็ดไง
ถูกต้อง
นี่เห็ดอยู่ตามกอมะกอไผ่เนี่ยแหละ
มัน มันใช่เหรอมัน มันใช่เหรอบิ๊ก
นี่ไงมาดูดิ
หาอะไรกันคะเนี่ยหาอะไรกัน
สวัสดีค่
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ คือสองคนกำลังหาเห็ดอยู่นะคะ
อืมหาเห็ดที่นี่ไม่มีหรอกนะคะ นู่นเลยค่ะโรงเรือนที่พี่ทำไว้
รักระยอง รักระยอง รักระยอง
แสดงว่าพี่คนสวยสีสีชมพูที่เดินตรงนี้ก็คือพี่สาว
ถูกต้อง
พี่สาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สาวท่านนี้แหละค่ะเจ้าของเรื่องราวของความสุขของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือเรื่องของเห็ดนั่นเอง
อือฮึ
พี่สาวคะทำไมตรงนี้ถึงไม่มีเห็ด
เพราะว่าพี่ได้ทำการเพาะอยู่โรงแล้ว ที่นี่จะไม่มีถ้าอยากได้เห็ดต้องไปโรงเห็ดพี่เลย
นี่ไงผมเจอแล้วอยู่แถวนี้เนี่ยไง นะ โอ
โอ้โห พี่คะอันนี้คือเป็นเห็ดที่พี่ปลูกไว้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่สายพันธุ์คะ
ก็ในโรงนี้รู้สึกจะสองสายพันธุ์
ค่ะ
ก็จะมีเห็ดอังคารีกับเห็ดขอน
อ๋อ
นี่เห็ดอังคารี
เห็ดอังคารีนี่
อังคารี
ค่ะอังคารี
คืออย่างนี้นี่คือเก็บได้ยังจ๊ะ
อันนี้เกือบค่ะ ต้องดูลักษณะค่ะมันจะบานขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณสักสามเซน
เท่าเหรียญสิบบาท
โตกว่าอีกนิดนึง
โตกว่าเหรียญสิบบาทอีกนิดนึงเหรียญเหรียญยี่สิบไม่มี
เหรียญเหรียญยี่สิบเหรียญยี่สิบเหรียญยี่สิบ <laughs> อ๋อค่ะ
อ้าวพี่แล้วทำ อืม
อ๋อตัดให้เหลือโคนเอาไว้นิดนึง
ใช่ค่ะใช่
ก้อนก้อนหนึ่งนะคะมันสามารถจะขึ้นเห็ดได้กี่ครั้งอะคะ
ประมาณครั้งไม่ได้แต่ประมาณเดือนได้ประมาณหกเดือน
นิดนึงอืม
ปึ๊บนี่ไง
อย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกนะ
โอ้บิ๊กเก่งจัง
โอ้พี่อย่างนี้กว่าจะได้แต่ละอันนี่
จะให้ดีต้องให้ชิดกว่านี้
ให้ชิดชิดเลยนะ
ค่ะชิดเลย
จะบอกว่า
กว่าจะได้แต่ละดอกนี่แทบจะเป็นลม
ใช่เพราะว่าในนี้ร้อนมากเนี่ยพวกเราเหงื่อเต็มเลยค่ะ
ใช่ ร้อนมาก ต้องต้องทำเวลาเพราะว่านี่แหละคือเหตุผลที่มันร้อน
นี่ไงได้มาทั้งยวงเลย นี่ครับ
ระยองรักระยองรักระยอง
อยากชวนเธอมายลระยอง อยากชวนน้องมาลองเที่ยวกัน อยากดำน้ำจะพาจะไปก่อกองทรายเพลินเพลินทั้งวันทั้งวันอยาก
จุดเริ่มต้นของการมาเพาะเห็ดเป็นล่ำเป็นสันเป็นจริงเป็นจังเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ทาง ไอ อาร์ พี ซี ก็มีโอกาสที่มาเป็นแรงสนับสนุน
ค่ะ
ให้พวกเราคือให้โอกาสกับกลุ่ม
อืม
ค่ะ
ก็เลยตั้งกลุ่มกันมา
ทำไมต้องเป็นเห็ดล่ะคะทำไมไม่เป็น
ก็ก็เป็นความต้องการไงคะว่าเออบ้านเรานี่มันน่าจะทำเห็ดได้
อย่างอื่น
Yo, yo,
แต่ว่าในโรงเพาะเห็ดพี่นี่ไม่มีลมเลยเนาะบิ๊กเนาะ
โอ้โหอย่าเรียกว่าไม่มีลมเลยอากาศหายใจแทบยังจะยังไม่มี
ไม่มีเลย
อันนั้นแหละเด็กเห็ดมันชอบ
อ๋
อ๋อเห็ดมันชอบนะ
ใช่ใช่
อ
เฮ้ยชอบอ่ะเราอ่ะ
ใช่
เอ้ย
<laughs> แต่แต่อาชีพหลักๆแล้วไม่ได้ขายดอกหรอกขายก้อน
จะถามว่าเราต้องไปดูกันหน่อยแล้วล่ะบิ๊ก
เอาไปอีกเหรอ
ไปตามล่าหาความสุขกันว่า รายได้หลักของการขายเห็ดที่เป็นบอกก้อนเห็ดเนี่ยอยู่ตรงไหน
ไปจัดไป
ได้
ไปค่ะคุณพี่คะ
ลงได้ไหมเนี่ย
โอ้ยลงไม่ได้ค่ะต้องอุ้มลงแล้วล่ะ
ต้องอุ้มลง
<laughs>
อ่ะพี่จ๋าอุ้มไป
อ้าวบิ๊ก
อันนี้คือเขาทำอะไรอยู่ฮะ
ตวงที่เลื่อย ซึ่งซึ่งเราจะต้องเอาไปชั่งน้ำหนักแล้วเราก็ไปทำการผสมผสมวัตถุดิบอะ
โอ้โหนี่กำลังทำอย่างขมักเขม้นเลยเอางี้ดีกว่า
โอ้โห บิ๊กเดี๋ยวก่อน
ฮะอะไร
คนเป็นพัน
พันแมวอะไรล่ะมีอยู่ห้าคน
อายุรวมกัน ประกอบด้วยอะไรบ้างคะในกองเนี้ยค่ะ
มีวัตถุดิบรำรำข้าว
นี่ไงบิ๊ก
รำข้าว
อ่ะรำรำให้ดูอ่ะมีรำ
ตามนี่
มามามาคุยตรงนี้ป่ะพี่มา
ข้าว
รำข้าวแล้วไงอ่ะ
<laughs> มีรำข้าวแล้วก็กระถินป่นปูนขาว
ค่ะ
เฮ้ยมีปูนขาวด้วย
ปูนขาวก็คือเรื่องของการฆ่าเชื้อ
ค่ะ
อ๋อ
สาเหล้า
คนละแรง
แล้วก็ภูไม้
แบ่งกันคนละนิด
ค่ะ
มาช่วยกันคิดช่วยกันท มองไปทางไหน เมื่อไรก็งดงาม มีน้ำกับฟ้าประสานใจ
เครื่องอัด ตรงนี้คือ
เครื่องอัดก้อนซึ่ง ไอ อาร์ พี ซี ได้สนับสนุนมาจาก
ค่ะ
อ๋อ
มหาวิทยาลัย
โรงงานมอบให้ชุมชน
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใส่มาปิดอึ๊บนี่ทำงานเป็นทีมเวิร์กอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไป
ที่ยังคงสวยงาม มีน้ำมีฟ้าเป็นประกาย
ปิดเตงปิดได้แล้วเตง
อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ เครื่องอัดนี้ดีมากๆเลย เราทุ่นแรงได้เยอะเลย
แน่นอน
นะคะ
เปิดสั้นๆกันนะแตก <laughs> รุนแรง
แล้วอันนี้ก็คือขายได้หรือยังคะ
ยังค่ะยังต้องผ่านการอบก่อน
อ๋อ แล้วก็ใส่เชื้อเห็ดลงไปว่าจะเป็นเห็ดประเภทอะไร เห็ดฟาง เห็ดขอน เห็ดนางฟ้า
อบทีนึงนี่เยอะไหมฮะประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณหกร้อยก้อนอุณหภูมิถึงร้อยหนึ่งสี่ชั่วโมง
อ๋ออบอีกสี่ชั่วโมง
อุณหภูมิร้อยองศา
ใช่
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
คือถ้าเป็นไก่ก็สุกไปแล้ว
โรงงานกับชุมชน ต่างช่วยกันสร้างสรรค์ผลักดันให้เกิดสิ่งที่
เราขายก้อนราคาเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าเราผสมเชื้อเสร็จอบเสร็จหยอดเชื้อหกบาท
ค่ะ
แต่ถ้าเชื้อเดินเต็มก็แปดบาท
อ๋อ
ที่นี่นะคะไม่ได้มีดีแค่ขายดอกเห็ด ไม่ได้มีดีแค่เพาะเชื้อเห็ด
ไข่ก้อน
ครับ
ก้อนเห็ด แต่ยังมีดีตรงที่นำเห็ดเนี่ยไปแปรรูปแล้วกลายเป็นอาหารด้วย นั่นก็คือ
อ๋อ
เห็ดนรกเห็ดสวรรค์
มันต่างกันยังไงคะพี่เห็ดนรกกับเห็ดสวรรค์เนี่ย
ก็จะแตกต่างตรงที่ว่าเห็ดนรกจะมีพริกใส่เห็ดสวรรค์นี้เราจะใส่งาอย่างเดียวเห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้านะมาฉีกก่อน
นี่คือเป็นกรอบๆแต่ไม่มีรสชาติอะไร
ไม่มีรสชาติ
ยังค่ะยัง
ไข่ทอด
ตะไคร้ทอด
ตะไคร้ทอด
ใบมะกรูดทอด
ใบมะกรูดทอด
ใบมะกรูดทอดพริกทอด
นี่พร้อมแล้วค่ะนี่นะคะก็คือเป็นงาเอ้ย
อร่อยครับ
รสชาติของทั้งเห็ดนรกเห็ดสวรรค์ของพี่แม่บ้านชุมชนบ้านตะกาดบนเขาอร่อยจังเลยค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญนะคะอาชีพเสริมของชาวบ้านซึ่งเพาะเห็ดขายและแปรรูปแบบครบวงจรเนี่ยชาวบ้านเขาทำกันปีหนึ่งแค่ไม่กี่เดือนก็รับทรัพย์เข้ากระเป๋ากันอย่างน่าชื่นตาบานแล้วล่ะค่ะเห็นแบบนี้เข้าใจแล้วนะคะว่าชุมชนกับโรงงานแถวนี้เขาอยู่กันอย่างมีความสุขได้ยังไง
โรงงานกับชุมชน ต่างช่วยกันสร้างสรรค์ผลักดันให้
ความสุขยังไม่หมดแค่นี้นะบิ๊ก
ครับ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของยุง
ยุงนี่มันจะพาความสุขมาให้เราคุยกันโอ้โหสนุกครับ
มันเด็ดกว่านั้นอีกมันเด็ดกว่านั้นอีกแต่วันนี้ขอบคุณพี่สาวมากๆนะคะขอบคุณพี่ในชุมชนทุกท่านเลยค่ะขอบคุณมากค่ะท่านนี้
ยังไง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มะ อืม
สำคัญกับเรามาก
อืม
เห็นแต่งตัวแบบนี้
ทำไม
มีความลับจะบอกค่ะ พี่จะจ๋าบอกไว้ว่าพี่เนี่ยคือกุญแจสำคัญ เพราะว่าบ้านตะกาดบนมีสถิติว่าป้องกันยุงลายได้ดีที่สุดในตำบล เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกเลย
จริงปะ
จริงหรือไม่จริง
จริง
แล้วก่อนที่เครื่องอันนี้มานี่คือเคยมีคนเป็นไข้เลือดออกไหม
ปีที่แล้วอะเคยมีหนึ่งราย แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
พอได้เครื่องเอ่อเรื่องเครื่องตัวนี้มาก็เป็นศูนย์เลย
ครับ
แล้วถ้าเราพ่นแล้วเกิดมันเกิดใกล้โรงเพาะเห็ดแล้วเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีโรงเพาะเห็ดกันทุกหลังคาเรือนเลยเนาะ
ใช่แล้วมันจะไม่แบบโหไปปนของกินเหรอฮะ
อ๋อไม่ปนจ้ะเขาว่าห่างจากโรงเห็ดประมาณห้าสิบเมตร
อืม อ๋อแล้วก็จะรู้ระยะ
อ๋อ
จ้ะ
เครื่องนี้เอาไว้พ่นฆ่ายุงหรือว่าอะไรคะพี่คะ
ทำมันอยู่
ทำหมันยุง
ทำหมันยุง
สิ่งสำคัญที่เห็นอย่างหนึ่งเลยวิก
อม
ตัวช่วยที่ดีมากๆก็คือเจ้าเครื่องตัวนี้แหละ
อ๋อ
ไอ อาร์ พี ซี มอบเครื่องพ่นยุงมาให้
ค่ะนี่สิ่งนี้นะคะทำให้เห็นได้เลยว่า
อ๋อ อือฮึ
การอยู่ร่วมกันของชุมชนกับโรงงานเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีเปรียบเสมือนเพื่อนได้เห็นความสุขของพี่แล้วเราสองคนก็มีความสุขไปด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่นงขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ๆด้วยขอบคุณมากค่ะตัวอย่างที่ดีของชาวชุมชนบ้านตะกาดบนที่จะจ๋าเห็นได้ก็คือความร่วมมือที่จะทำอะไรดีๆเพื่อบ้านของพวกเขาเองค่ะดูอย่างการออกมาช่วยกันใช้เครื่องพ่นไล่ยุงลายประมาณสัก
อือ ใช่ ขอบคุณนะพี่นงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งถึงสอง เดือนต่อครั้งแค่นี้ก็ช่วยทำให้ลูกหลานของพวกเขาห่างไกลโรคไข้เลือดออกกันได้แล้วค่ะนี่ยังไม่นับรวมการรู้จักหาอาชีพเสริมเพาะเห็ดขายที่สร้างรายได้เข้ากระเป๋ากันไปแล้วหลายบ้านนะคะความสุขของคนในชุมชนแถวระยองเนี่ยล้วนเกิดจากชุมชนและโรงงานที่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแบบนี้แหละค่ะ
มาช่วยกันสร้างความสุข ไม่ต้องพึ่งผู้อื่นคนไกล พึ่งพาตัวเองดีไหม พวกเราสุขใจ รักระยอง รักระยอง รักระยอง